หนูก็ไม่รู้เนาะว่าเขาว่าเขาต้องการอะไร คนที่มาตามเฟิร์นกับพี่ใหม่อะค่ะเขารู้อยู่แล้วในขอบเขตของการที่เราแบบสนิทกันหรือแสดงออกอะเฟิร์นว่ามันก็อยู่ในขอบเขตที่มันพอดีนะคะ พี่ใหม่ก็คงรู้สึกเสียใจอยู่แล้วอะค่ะ หนูก็ไม่รู้เนาะว่าเขาว่าเขาต้องการอะไร สิ่งที่เขาคิดก็คงเป็นความคิดของเขาที่อาจจะอยากมาให้โดนใครสักคน <laughs> หนูอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะที่เขาจะใช้อินเทอร์เน็ตในการแบบวิจารณ์เรื่องต่างๆ แต่ว่ามันก็สะท้อนให้เห็นผลกระทบเออหลาย ๆ อย่างที่ที่ที่มันเกิดขึ้น พี่ใหม่ก็คงรู้สึกเสียใจอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าก็เขาก็ได้ใช้เวลาในการแบบไปไปพัก ซึ่งหนูเชื่อมั่นอยู่แล้วว่ายังไงพี่ใหม่ก็คือเขาเขาเขาจะกลับมาได้ โมเมนต์ที่มันเกิดขึ้นของหนูกับพี่ใหม่อะค่ะ เราไม่ได้มีโมเมนต์อะไรที่มันแบบยัดเยียดหรือแบบมาตั้งใจจะมาทำให้มันเกิดแบบโอ้ฉันคือแบบมาจิ้นให้ฉันรักมันไม่ใช่อะค่ะ ซึ่งจริงๆอะคนที่มาตามเฟิร์นกับพี่ใหม่อะค่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเราอะเป็นพี่น้องกัน แล้วเฟิร์นว่าในในขอบเขตของการที่เราแบบสนิทกันหรือแสดงออกอะเฟิร์นว่ามันก็อยู่ในขอบเขตที่มันพอดีนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบหลอกแฟนๆหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ คืออย่างงานแฟนมีตที่เราจัดขึ้นก็ตามอะเราก็จัดเพื่อให้แฟนคลับของทั้งพี่ใหม่และของเฟิร์นได้มาแบบ enjoy moment ดีๆด้วยกัน และใครที่ไปงานแฟนมีตในวันนั้นนะคะ ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่ได้เป็นโมเมนต์แบบ <coughs> พยายามเป็นอย่างอื่นไปมากกว่าอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาชีพเราอะค่ะมันมันเป็นคนที่อยู่ข้างหน้ากล้องเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเป็นอาชีพที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอ คนที่เขาไม่ชอบเราอะค่ะ ต่อให้เราทำดีให้ตายยังไงอะเขาก็เฉยๆอยู่ดี แต่วันไหนที่เราพลาด หรือวันไหนที่เราทำไม่ถูกใจเขา เขาก็พร้อมที่จะเหยียบเราซ้ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งที่เจออะไรที่มันมากระทบจิตใจหรือว่าทำร้ายจิตใจเราอะค่ะ มันไม่ใช่ว่าโอ้โฮเราแข็งแกร่งมากเราไม่รู้สึกอะไรเลย แต่เราแค่เลือกที่พยายามจะเข้าใจมัน เราให้ค่าคุณค่ากับคนที่รักเรามากกว่าคนที่จะมาทำร้ายจิตใจเราค่ะ ไม่งั้นแฟนๆหนูคงเสียใจเนาะที่เขาพยายามมอบความรักให้เราขนาดนี้ แต่เราเลือกที่จะแบบหยิบคำพูดแย่ๆมาทำร้ายตัวเอง